ดังที่กล่าวมาแล้วนี้จะเห็นได้ว่าการที่เรามีตบะ เป็นเครื่องแผดเผากิเลสนั้น เป็นการขจัด สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ทั้งของตัวเองและก็ครอบครัว การบำเพ็ญตบะที่จะให้ผลแก่ตัวผู้ปฏิบัติได้เพียงไรนั้น ขึ้นอยู่กับคุณธรรมอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องสนับสนุนตบะให้สมบูรณ์ เหตุที่ทำให้ตบะแตก ทำให้ไม่บรรลุถึงความดีที่ต้องการได้ ก็เพราะว่าขาดความอดทน นั่นก็คือขันติ ดังนั้น พระพุทธพจน์ที่ยกขึ้นมาตอนต้นที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในโอวาทปาติโมกข์ว่า ความอดทนอดกลั้น เป็นตบะธรรม เป็นเครื่องแผดเผากิเลสอย่างยอดเยี่ยม ยอดของตบะนั้นคือความอดทนนะถ้าความไม่มีความอดทนเนี่ยไปได้ไม่กี่น้ำนะตบะแตกทุกราย การที่เราจะขับไล่ความชั่วร้ายออกจากตัวเป็นการทำให้ตัวเราสบายขึ้นเนี่ย เหตุใดจึงต้องใช้ขันติและทำไมจึงต้องทน เรื่องนี้ขอให้เราคิดถึงความเจ็บป่วยในร่างกายของเรา การที่เราจะสามารถรักษาโรคในกายของเราให้หายได้นั้น ต้องทำวิธีต้องทำพิธีกรรมหลายอย่างเนี่ย ต้องงดของแสลงก็คือต้องงดสิ่งที่เราชอบ ต้องทำในสิ่งที่เราเกลียด เพราะฉะนั้นจึงต้องอดทน อย่างเช่น เราเป็นฝีนะ จะต้องทำการผ่าตัดหัวฝี ฝีมันถึงจะหาย ถึงแม้ว่าจะต้องเจ็บปวดเราก็ต้องยอมทนนะ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้โรคร้ายนั้น มันกลับมาอีก ถ้าเรามัวกลัวต่อความเจ็บปวด กลัวการผ่าตัดแล้ว ก็ ไม่มีโอกาสที่จะหายจากโรคนี้ได้เลย นับวันจะทำให้เราได้รับความทรมานมากยิ่งขึ้น หรือบางทีก็อาจจะทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้ามาได้ การที่เราจะละกิเลสก็เหมือนกันเนี่ย ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้น เป็นเครื่องบำเพ็ญตบะ เพราะฉะนั้นมงคลข้อที่ผ่านๆมาที่กล่าวถึงขันติ จึงหนุนทำให้ตบะนั้นสมบูรณ์ ไม่ตบะแตก ถ้าเราไม่มีความอดทนเป็นทุนแล้วตบะย่อมแตกแน่ๆนะ มีพระบาลีที่พุทธเจ้าตรัสไว้ในสังยุตตสังยุตตนิกายสคาทวรรคความว่า นานยัตระโพชฌาตปสา นานยัตระอินทริยสังวรา นานยัตระสัพพปฏินิสักคาโสทิงปัสสามิปานินัง นอกจากปัญญาเครื่องตรัสรู้ ตบะเครื่องเผาความชั่ว นอกจากความสำรวมอินทรีย์ นอกจากความสละคืนทุกสิ่งทุกอย่าง เรามองไม่เห็นความสวัสดี คือความถึงฝั่งโดยปลอดภัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลายได้เลย จากพระพุทธพจน์ตรงนี้พระพุทธเจ้า จึงหมายถึงว่าการที่เหล่าสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารจะถึงความสวัสดี ก็คือถึงฝั่งแห่งวัฏฏะสงสารได้ นั่นก็คือว่าโพชฌงค์ก็คือองค์แห่งการตรัสรู้ นั่นคือตบะเครื่องเผาความชั่ว แล้วก็อินทรียสังวรการสำรวมอินทรีย์ แล้วก็ปฏินิสักขะ คือการสลัดคืนทุกสิ่งทุกอย่าง สลัดคืนกิเลสสลัดคืนตัณหาบอกคืนตัณหาจึงเป็นความพ้นไป นั่นคือนิโรธคือมรรคผลพระนิพพาน ธรรมดาของมนุษย์เนี่ย ต่างปรารถนาที่จะเป็นคนดีปรารถนาความสุขเกลียดทุกข์กันทุกคนเนี่ย การที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความดีได้อย่างมั่นคง โดยไม่เผลอไปทำความชั่วนั้น จำเป็นต้องมีตบะธรรม เพราะตบะคือคุณธรรมเผาผลาญกิเลสให้เร่าร้อน จนกระทั่งหลุดร่อนออกจากใจ เช่นการให้การเสียสละเป็นประจำเป็นการเผาผลาญความโลภให้หมดไป ทำให้ใจของเราขยายกว้างขวางเป็นอิสระจากความตระหนี่ การที่เราหมั่นเจริญเมตตาเป็นนิจ ทำให้เผาผลาญกิเลสคือตัวโทสะความโกรธออกไป การที่เราหมั่นเจริญวิปัสสนาปัญญา ก็จะเป็นเครื่องเผาผลาญกิเลสคือโมหะ ความโง่งมงายที่มันเป็นม่านนะ เป็นม่านปิดบังใจของเราไม่ให้เห็นความถูกต้อง ออกไปได้ หรือเมื่อเราแผ่เมตตานี่แหละ เป็นปกตินิสัยเนี่ยจะมีเดชเผาผลาญความพยาบาทออกไป ทำให้ใจเราเย็นใจสบาย การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญญาเกิดแสงสว่างขจัดความมืดในจิตใจ คือโมหะความโง่งมงายความหลงออกไป ใจเราจะ สะอาด ใจเราจะสงบใจเราจะสว่าง มองเห็นหนทางสวรรค์มรรคผลพระนิพพานได้อย่างชัดเจน ดังนั้นทุกท่านทุกคนเนี่ย จึงต้องตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติบำเพ็ญตบะให้สมบูรณ์ การประพฤติธรรมในข้อนี้พระพุทธองค์ทรงมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะให้เราละกิเลส ซึ่งเป็นส่วนบาปธรรมให้สิ้นไปจากสันดาน การละกิเลสจึงต้องอาศัยการแผดเผา ที่เรียกว่าตบะนี่เอง จึงเป็นมงคลอย่างยิ่ง